เราทำบาปและกบฏท่านไม่ให้อภัย เราได้ปกปิดตัวเองด้วยความโกรธและติดตามเรา ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dark Souls ในมือถือนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นคลิป part เดียวเล่นจบเลย โดยที่เริ่มเรื่องมาเราก็ได้เห็นแม่สาวคนนี้นะฮะ แล้วเราก็สลบไป หลังจากนั้นไม่นานเมื่อเราตื่นขึ้นมาดูเหมือนว่าเราจะอยู่ที่กองไฟนะครับผม และก็เจอแม่สาวสุดสวยคนนี้ โอ้ เธอสวยจริงๆเลย โดยที่สรุปคร่าวๆก็คือ เราเป็นอัศวินของอาณาจักรครับ ไม่รู้ว่า มาตามหาอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยที่มันเกี่ยวกับไอหัวลูกไฟนี่
Ever so slowly,
โดยที่เขาบอกว่าไอหัวลูกไฟนี่มันไม่ได้เคลื่อนที่มาเป็นศตวรรษแล้ว และเราก็ได้ขึ้นรถม้าเพื่อเดินทางต่อไป โดยที่บอกตามตรงอ่ะไอตัวนกเวนนี่มันเท่มากเลย มันพูดได้ด้วยนะครับผม โดยที่ผมคิดว่านะ มันน่าจะเชื่อมจิตกับไอคนขับรถนะครับผม เห็นไหม อยู่ๆคนขับรถก็สลบไป มา โดยที่ครั้งแรกนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ มันสอนเราฟันนะ แล้วก็จ้วงแทงอะไรพวกนี้แหละครับผม ถือว่าเป็นเบสิกมากเลย โดยที่ตรงทางเข้าหมู่บ้านมันมีเลือดนะครับผม เอ๊ะ ใครเป็นเมนมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย แม่ แล้วก็มีเสียงประหลาดนะครับผม เอาแหละไปดูกันเลย ระหว่างที่เดินเปิดหีบนู่นนี่นั่นก็เจอศัตรูที่แท้จริงสักที ผมได้ใส่เดี่ยวกับมันนะครับผม ด้วย skill ที่ผมเล่นมา ตัวนี้เป็นเกม Dark Souls แน่นอนว่าผมตายเช็ดตายห่าแบบเยอะชิบหายเลย อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วย ขอบคุณครับ หลังจากที่เดินออกมาไม่นานผมก็ได้มาเจอจุด checkpoint สักทีแหม โดยที่อยู่ดีๆมันก็มีไอตัวไหนไม่รู้แอบอยู่ข้างหลังนะครับผม โดยที่มันกระโจนมาหาเราทันที แล้วเราก็เอาดาบกัน แล้วมันก็ตายลงอย่างปริศนา เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย แต่ปริศนานั้นโดยแก้ไขโดยทันที ด้วยแม่สาวนี่ที่มาช่วยเรา โอ้ เดี๋ยวพี่ไปเลี้ยงน้ำชาสักแก้วหนึ่งนะครับผม
Everything over there.
ในช็อตนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากอะครับผม ก็แค่บอกว่าไปไปไปเราไปหาข้อมูลกันดีกว่า และเราก็มาเจอไอ้แมวนี่ มันใช่แมวหรือเปล่าวะ แต่ความจริงแล้วมันคือพ่อค้านะครับผม มันขายอาวุธอะไรพวกนี้แหละ ยี่ น่ากลัวมีแต่หนัง ถอยไปหนู Dark Souls Player มาแล้ว และเราก็มาเจอไข่พูดได้ ซึ่งไข่มาพูดได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โลกนี้มันก็คงเอาตรรกะเดิมมาไม่ได้หรอก โดยที่ไอ้หนูนี่บอกว่าให้เราไปหาของอะไรสักอย่างมาให้มันนะครับผม โอเคโอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวไปหาของมาให้นะไอ้หนู สูญพันธุ์ไปซะไอ้พวกติดหอยไอ้นี่นอนลงไป หลังจากนั้นไม่นานที่เดินมาตรงสะพาน อยู่ๆก็เจออัศวินทางคริสตจักรนะครับผมบอกว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่ออกไปซะ ไอ้มาไล่กันอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวเจอดี โดยที่ความจริงไอ้ตัวนั้นมันคือตัวละครสำคัญนะครับผม ซึ่งเราจะได้เจอแน่นอน แต่ตอนนี้ผมต้องลงไปนะครับผม โดยที่ตรงนี้เขาจะสอนเรื่องกระโดดไปฟาดหัวนะฮะผม ก็ง่ายๆ กระโดดไปฟันหัวแค่นั้นเลย โอ้ แถมที่สำคัญโคตรแรง อย่างหนึ่งที่คุณควรรู้ไว้เห็นสัญลักษณ์นี่ไหม รีบกดทันทีเลยนะครับผม คุณอาจจะเห็นผีห้อยหัวอยู่ตรงนี้ก็ได้ โดยที่เราสามารถเอามีดปามันลงมาได้ นี่ อย่างนี้แล้วก็เข้าไปฟันมัน ตายซะ ไม่ได้แอมกูร้องมึงอ่ะ ผมบอกตามตรงอ่ะ ผมรู้สึกไม่ค่อยดีกับไอเวนนี่เท่าไหร่ มันน่าจะเป็น mini boss มาเข้ามาเลย จะทำให้รู้ว่าแถวนี้ใครใหญ่ เฮ้ย ถอยออกมาก่อน แหม ควงเป็นซะเล่นเลย โดยที่ถ้าใครไม่ได้เล่นมาก่อนนะครับผม ไอตัวนี้ถือว่ากินยากมากอยู่ อยู่ๆมันก็ทุบ อยู่ๆมันก็เฟี่ยง แต่ก็ไม่ได้คณามือผมเท่าไหร่ เอาแหละ ตีตูดเลย ล้มลงไป ผมลืมบอกไป คุณจำไอตัวไข่ที่มันพูดได้ไหม ผมได้เอาของมาให้มัน แล้วอยู่ดีๆ มันก็มีปีศาจอะไรไม่รู้โผล่ออกมาจากไข่ ไงนะ กูโดนหลอกเหรอ ไอ้แกต้องชดใช้ด้วยชีวิต easy Player Dark Souls น่าจะรู้ดีว่าถ้ามีห้องลับ ตรงนั้นมันจะมีของและ monster ที่แม่งโคตรถึกตีตั้งนานกว่าแม่งจะตาย โอ้โห มันจะถึกไปไหนวะเนี่ย แต่ก็ไม่คณามือเท่าไหร่หรอกมั้ง <laughs> เลือดเหลือกึ่งขวดเลย โอ้ยเจ็บจัด ลำลำรวยๆจ้า โดยที่ sense ของผมไม่ใช่ sense หรอก คือผมเล่นมาก่อนน่ะ ตรงนี้คือลานบอสจ้ะ โดยที่มันจะมีไอ้หนุ่มคนนึงนะครับผมอยู่ตรงต้นไม้แล้วมันก็เอาแส้เคี่ยนตีหลัง ดูทรงแล้วมันน่าจะเป็นพวกซาดิสนะครับ มาเลยไอ้หนู พี่จะตีให้หนูร้องอียะอียะออกมาเลย แกเป็นพวกซาดิสใช่ไหมเอาเฮ้ย นอนลงไป เอาแหละ เอาเฮ้ยกูจะม้วนทำไมแล้ว แล้วกูจะดื่มโดนตีเข้าเฟส2เลย <laughs> ตอนนั้นผมน่าจะเมาน่ะ ตีก็ไม่ตี จนมันตีกลับจนมันกลายเป็นเฟส2ซึ่งในเกมนี้ครับผม คุณทำอะไรก็ได้ครับ อย่าให้มันเป็นเฟส2เพราะว่ามันจะน่ากลัวมากเลย ก็คือแรงขึ้น อึดขึ้น ถึกขึ้น ประมาณเนี้ย แถมที่สำคัญแม่งมี skill พิเศษด้วย มานี่มานี่มาให้พี่ตีซะดีๆ ชอบความเจ็บปวดใช่ไหม ลองอียาออกมาสิ หลังจากที่ผมล้มมันมาได้นะครับผม อยู่ๆ แม่งก็แยกหัวออกมาได้เฉยเลย อี้ น่าเกลียด โดยที่คนที่มาขัดขวางก็คือหนุ่มชุดแดงคนนี้ครับผม โดยที่เขาเป็นอัศวินของราชอาณาจักรนะครับ แต่ก่อนที่เราจะได้คุยฝอยอะไรกัน อยู่ๆตัวละครหลักของเราก็ปวดหัวนะครับผม แล้วก็สลบล้มลงไป พี่ควรหาหมอบ้างนะ เอาจริงๆนะ แล้วก็ได้เฉลยครับผม ไอ้นั่นไม่ใช่ดวงจันทร์ แต่ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะครับผม ที่หัวมันเหมือนดวงจันทร์น่ะ โอ้โห ตัวมันน่าจะใหญ่มากเลยนะ เอาแหละ เริ่มต้นเกมการเดิมพันของ Pascal ให้เสียงภาษาไทยโดย ดอมหอมกระเทียม โดยที่เรานั้นได้ตื่นขึ้นมานะครับผมแล้วก็เจอแม่สาวคนเดิมนะ โดยที่นางได้บอกว่าเราได้สลบไปนานมากเลยนะครับผม โดยที่ชีบอกว่าจุดหมายปลายทางต่อไปจะเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งเพื่อเราจะได้ไปรับของอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม แล้วก็พูดว่าตอนที่นายหลับไปนายได้พูดถึงผู้หญิงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับผมเป็นชื่อที่ชื่อว่าเทเลซ่าหรือเปล่านะ ที่เราเรียกตลอดนะฮะ แล้วเราก็ได้มาถึงหมู่บ้าน ยังไม่ถึงในหมู่บ้านเลยฮะ นี่แค่หน้าหมู่บ้านก็มีเรื่องซะแล้ว อยู่ๆก็มีไอ้สัตว์ประหลาด2ตัวนะครับผมล้อมผู้หญิงเอาไว้ ผมก็ที่เป็นพระเอกผมก็ต้องไปช่วยถูกไหมล่ะ โดยที่น้องแกบอกว่าท่านหลอดนะครับผมจะช่วยรักษาแม่ของเธอ เธอเลยต้องมาอยู่นี่ เอ๊ะ ไอ้หลอดนี่มันยังไงวะ ด้วยที่ความที่เราเป็นอัศวินเราก็เลยรับปากว่าเราจะช่วยแม่ของชีนะครับ มาก่อนอื่นเลยอีป้าถืออะไรเนี่ย อุ้ย โอ้โห มาถึงก็เอาเลยเหรอ ฟันมัน โอ้ ขอบคุณมาก โอ้โห มีเพื่อนร่วมทาง แหม เพื่อนร่วมทางตีแรงกว่ากูอีก นี่ หลับไปซะ หลังจากที่ผ่านอีป้านับ10เข้ามาเราก็เจอทางไป แต่ว่าทันใดนั่นเอง อยู่ๆก็มีไอ้ใครถือมีดโต้เข้ามา โอ้โห หญิงสาวคนนี้ อยู่ๆก็เข้ามาร้องอียาใส่ อ้าว สลบไปเลย โดยที่ตัวเรานั้นกำลังจะไปช่วย แต่ว่าไอ้เด็กเวรอะไรเนี่ย อย่าทำร้ายเธอ เธอเป็นผู้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ยังไงว่าถือมีดอิโต้ไล่ฟันคนเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ หลังจากที่เราตื่นมาได้ไม่นานนะครับผมก็เห็นว่ามันกำลังเชื่อชาอะไรสักอย่างอยู่นะฮะ กูตื่นแล้ว มึงเจอกูแน่ มา เรามาประลองกันดีกว่า ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครใหญ่ โดยที่ไอตัวนี้ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับผม มันก็จะงงๆหน่อยอ่ะ พอดีว่ามันใช้มีด2มืออ่ะ ขนาดตัวผมเองที่เล่นจบไปแล้วครั้งหนึ่งก็ยังยากอยู่เลยนะฮะ มาเรียบร้อยกด skill นี่ปาดคอไป โดยที่ในเนื้อเรื่องนะครับผมเหมือนว่าเราจะแพ้นะ แต่ว่าทันใดนั้นเอง อัศวินตัวแดงนะครับผมก็มาช่วยเราไว้ นี่โห พี่เท่จังอะพี่ แหมหล่อเท่ smart เลยนะ มาแย่งคิวผมเนี่ย นี่ โล่กัปตันคริสตจักร <laughs> แล้วมันก็ได้หนีไปนะครับผม หลังจากนั้นแม่นางผมก็พาผู้หญิงนับ10แล้วก็เข้ามาคุกใต้ดินแห่งนี้นะครับผม และเราก็ได้มาเจอไอเด็กเวนี่โดนขังอยู่นะครับผม โดยที่นางบอกว่าอย่าฆ่าผู้หญิงคนนั้นนะที่กำลังจะฆ่าเรา และนางก็บอกว่าเหมือนว่าจะมีพวกพระบิดากับพระแม่อยู่นะครับผมในสถานที่แห่งนี้ และเขาก็บอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาเป็นบ้าไป อ่ะ เดี๋ยวกูจะตบกะโหลกให้หายเป็นบ้าเอง อ๋อผมลืมบอกไปผมได้ตัวนี้มานะครับผมเป็น partner เรานะครับผมเอาไว้เปลี่ยนตัวกับตัวหลัก ตัวนี้ก็ง่ายๆครับ เป็นสายแท้งครับผมถึกตีแรงแต่ว่าจะตีช้าหน่อย หลังจากที่เดินออกจากคุกได้ไม่นานก็ได้มาเจอแม่ของไอเด็กเสื้อเขียวคนนั้นสักที โดยที่ชีได้บอกว่าให้ไปช่วยเธอหน่อยแล้วเอาของเล่นไปให้เธอด้วย พอดีว่าชีมีภารกิจต้องทำน่ะ อะไรกันครับเนี่ย ทิ้งลูกไว้ที่เนี่ยนะ มา เราไปช่วยเด็กคนนั้นกันดีกว่า บอกตามตรงอ่ะกว่าจะมาถึงอ่ะโคตรนานอ่ะ แม่งโคตรเขาวงกตอ่ะไอ้หนูไปได้แล้วไป แม่เองให้เองไปที่ที่ที่ปลอดภัยแล้ว แล้วผมก็มาเจอประตูที่มันเป็นหมอกอย่างนี้นะครับผมมาดูเหมือนว่าจะได้เริ่มเลิกจะตีกับบอสสักที เฮ้ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ก่อนจะเริ่มต่อสู้สิ่งอื่นใดเหมือนว่าไอ้แก่นี่จะคุยกับคนที่เราตามหานะครับ โดยที่มันใช้เหมือนว่าใช้พลังเยอะเกินไปจนคุณธรรมของมันนะครับผม ได้หายไปหมดแล้ว ก็ดูจากสภาพเมืองสิครับผมที่มันทำ และหลังจากนั้นมันพยายามจะปิดนะปิดปากนางเอกนะครับผมตัวเราก็เลยเข้าไปขวาง แล้วก็ได้ไปสู้กับมัน แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยโคตรสู้ยากเลยทั้งเร็วทั้งตีแรง และที่สำคัญอย่าให้มันได้เข้าเฟส2นะ แม่งวิ่งอย่างเร็วอย่างกับหมา โอ้โห ต้องหลบซ้ายหลบขวาครับผมมีกระโดดด้วยเห็นไหม แต่ว่ามันก็ไม่ได้คณามือผมเท่าไหร่ ผมทำให้มันได้ไปคุยกับรากมะม่วง สิ้นฤทธิ์สักที โอ้ยโคตรเหนื่อยเลย ผมทำขนาดนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดใจให้ผมด้วยนะ ขอบคุณครับ และเราก็ได้ฆ่ามัน เฮ้ยพูดมากตายซะ จบ แล้วเราก็ได้มาช่วยแม่สาวคนนี้ก็ที่โดนจับไปนะครับผม <laughs> นะ มันเอาชีมาอยู่แท่นบูชา มันน่าจะเอามาบูชานั่นแหละ หลังจากสาสางอะไรเสร็จเราก็ได้ไปที่ต่อไปแหมมีโยนเหรียญด้วยพี่หมวกแดง โคตรเท่ ในสถานที่แห่งนี้ก็มีศพทหารตายเกลื่อนเลยนะฮะ แล้วเราก็จะได้ไปสำรวจกันว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันแน่ โดยที่สถานที่แห่งนี้ก็จะมีตัวศัตรูตัวใหม่นะครับผมก็คือสามารถถือโล่มาชาร์จเราได้ แล้วก็ตัวธนูนะครับผมโดยที่มันจะยิงพิษใส่เรา และถ้าเราเข้าใกล้มันจะเปลี่ยนเป็นมีดสั้นฟันใส่เรา แหม และที่สำคัญคุณต้องเดินดีๆนะครับผมอยู่ๆมันก็จะมีไอตัวไหนไม่รู้พุ่งเข้ามาใส่คุณ อย่างเช่นไอตัวนี้ ซึ่งแม่งโคตรถึก สมแล้วที่เป็นอัศวินเกราะหนัก แต่แม่งตีเบาไปหน่อย แต่ว่ามันก็ยังถึกอยู่นะ <laughs> บอกตามตรง ถ้าผมโดนลุมนี่ผมก็ตายเหมือนกันแหละ ยิงไป กำลังเดินบนสะพานอยู่ๆก็มีเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอ้แย่ตัวนี้อยู่ๆก็พุ่งขึ้นมาตายไปซะโทษฐานทำให้ตกใจหลังจากที่เดินมาตั้งนานแล้วเราก็ได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมกำลังสวดมนต์อยู่นะฮะโอ้ยชีถ้าเปิดตาออกมาน่าจะสวยเลยนะเนี่ยแต่ก่อนที่จะได้คุยหรืออะไรอยู่ๆก็มีตัวมาขัดจังหวะนะครับผมเฮ้ยมาโดยไม่รู้เวลาอย่างงี้เดี๋ยวได้เจอดี โดยที่หมายถึงว่าได้เจอดีนี่ผมไม่ได้เป็นคนลงมือนะครับผมดูเหมือนว่าชีนี่จะโคตรตีแรงเลยทำให้มันนอนสลบลงไปกับพื้น โดยเนื้อเรื่องนี้นะครับผมพระเอกได้ถามไอตัวของนักบวชนี่ว่าทำไม เธอถึงได้ถูก โทษประหารนะครับ โดยที่ในตอนนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเธอบอกว่าเธอช่วยเต็มที่แล้ว แล้วอยู่ดีๆคุณจำไอหัวลูกไฟนั้นได้ไหม มันมีบางอย่างนะครับผมไปชนในหัวลูกไฟนั้นทำให้หัวลูกไฟนั้นมันตกลงมาแล้วก็ ทำให้นางได้หายไปนะครับนี่ อยู่ๆก็มาช่วยกันเฉยเลยนี่มันเกิดอะไรขึ้นพระเอกเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก่อนที่จะไปหาคำตอบหรืออะไรก็แล้วแต่มาตีบอสกันเลยดีกว่าโดยที่เป็นบอสผู้หญิงขี่ม้านะครับผมเอาง่ายๆผู้หญิงติดม้านะฮะ
อ่ะไม่รีรอกันเลยดีกว่าโอ้โหนางได้ควงขวานใส่ผมครับผมหลบซ้ายหลบขวาแล้วก็ตีนางไป และที่สำคัญเฟส2นางผมบอกเลยว่าโหดมาก โดยที่นางนั้นสามารถขี่ม้าลอยบนฟ้าได้โอ้โหผมเลยอยากมีม้าอย่างนี้แล้วก็หายตัวแล้วก็ลงมาโจมตีเราได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่แต่ก็นั่นแหละไม่เข้าหน้ามือผมหรอก แล้วผมก็ไม่ได้มาส่ง quest ดูเหมือนว่านางคนนั้นแหละครับผมที่ช่วย เทเรซ่าไว้เอาแหละไปกันต่อเลยดีกว่า ก่อนจะไปไหนกันโอ้ดูเหมือนว่าแม่สาวนี่จะมาคุยปรับความเข้าใจกับเรานะครับผมโดยชี้ให้กำลังใจเราโอ้ถือว่าดีมากเลยจับทำเมียเลยพ่อแต่ถึงให้กำลังใจหรืออะไรก็แล้วแต่อาการปวดจิตของ พ่อหนุ่มคนนี้มันก็ยังไม่หายไปก็ยังหลอนเหมือนเดิมนะฮะผม ขนาดมีแพทย์สนามมาช่วยแล้วนะ หลังจากที่ตื่นขึ้นมานะครับผมเราก็ได้มาอยู่บนรถม้าแล้วโอ้โหก็ยัง มีแพทย์สนามนะฮะผมคอยห่วงใยเราเสมอแม่สุดยอดจริงๆเลย หลังจากที่คุยปรับทัศนคติกันเสร็จผมก็ได้ลงมา รถม้าครับผมโดยสถานที่นี้ดูเหมือนว่าจะเป็นป่าแฮะโอ้ตรงนี้ไปไม่ได้ ตามเส้นทางไปก่อนแล้วกันโดยที่ผมเดินมาแล้วเห็นไอ้กวางนี่โอ้โหดูมันอี ดูปากมันสิครับคุณผู้ชมโคตรน่าเกลียดลงไปนอนกับพื้นเลยไอ้หมาเวนโอ้ย หลังจากตีกวางปรสิตนั่นเสร็จผมก็ได้มาคุยกับพ่อหนุ่มนี่โดยที่พ่อหนุ่มนี่ได้ถามว่าเห็นคนคนหนึ่งไหมเดินผ่านมารูปร่างลักษณะคล้ายๆกับมันเนี่ยแหละครับผมเป็นชาวบ้านอ้อแล้วมันก็บอกว่าช่วยตามหาให้หน่อยผมก็จะตามหาให้นั่นแหละแล้วผมก็เดินตามทางไปเรื่อยๆเพื่อตามหาพ่อหนุ่มนั่นแต่อยู่ดีๆเอ้าเฮ้ยมึงมาจากไหนวะเนี่ยไอเวนเดี๋ยวจะสั่งสอนให้รู้ว่าใครใหญ่แถวนี้ตายไปซะ ระหว่างที่ผมเดินอยู่ผมก็ได้เห็นทะเลสาบนะครับผมคิดว่ามันเดินไปได้ แต่ที่ไหนได้ อ้าวเฮ้ย มึงจะไม่มีอะไรมากันให้กูหน่อยเหรอ เวรเฮ้ย ตกลงไปตายกันเลยทีเดียว แหมผมจะไม่ดื้อแล้วครับ ผมจะเดินตรงรากไม้ โอ้โห น่ากลัวจริงๆ หลังจากที่ผมเดินอยู่ในป่านี้มาไม่นาน ผมก็ได้มาเจอต้นไม้ดอกทานตะวันอะไรสักอย่าง เฮ้ยพี่ เติมของบ้างนะ ดูหน้าพี่ขาดมากเลย ดูเหมือนว่าไอ้ต้นไม้ที่หน้าเหมือนคนขาดยานี่มันได้บอกว่ามีคนนึงนะครับผมได้เข้ามาที่นี่ แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นพวกคริสตจักรด้วย และเราก็ต้องไป เข้าไปที่ตรงไอ้หมอกเขียวๆนั่นนะครับผมเพื่อจะไปดูว่ามันมีอะไร พอดีผมไม่รู้นะว่ามันต้องมียากันพิษหรืออะไรไหมผมไม่รู้อะไรเลย ผมก็เดินซดยาไปครับผมจนผมผ่านไปได้โอ้โห ทั้งเดินช้าทั้งติดพิษโอ้โหโคตรเจ็บเลยร้องอียาทันทีเลยนะถ้ามีคนเดินเข้ามาเนี่ย
หลังจากที่เข้ากระต๊อบไป ผมก็ได้มาเจอ วิญญาณตนหนึ่งนะครับผม ซึ่ง ไม่มีอะไรมากตัดไป แล้วก็ได้มาเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้ที่เป็นพวกของ อัศวินคริสตจักรครับผมที่เราสังกัดอยู่
เอ้ย หน้ามึงนี่ มึงรู้จักกับไอ้ดอกทานตะวันข้างหน้าไหมมึงน่าจะเป็นผู้ค้ากันนะเนี่ย โอ้โห หน้าตา
แล้วก็มาเจอพ่อหนุ่มไอ้นี่อีกก็ยังไม่เลิกถามนะฮะว่าเจอคนที่ตามหาหรือยังอ๋อ ก็บอกไปว่าไม่ยังไม่เจอ เอาล่ะได้เวลาเปิดประตูพังนี่เข้าไปกันเลยดีกว่า ตรงนี้จะเป็นเหมือนป้อมปราการนะครับผมของพวกอัศวินทั้งหลายแหละที่อยู่ที่นี่ แต่ก่อนอื่นขอ save ก่อนนะ หลังจากนั้นผมก็เดินวนตีมอนอยู่ในปราสาทนี้จนไปถึงที่หมายสักที โดยผมนั้นได้มี skill นะครับผมก็คือ skill Player Gaming นะฮะ ด้วยการวิ่งขึ้นมาจนถึงบน หอคอยแห่งนี้ ดูสิเหมือนเขากำลังไหว้รากไม้อะไรสักอย่างอยู่นะฮะผมเป็นแท่นบูชา แล้วผมก็ได้มาตรงที่แท่นบูชาเพื่อดูว่ามันมีอะไรกันแน่ หลังจากนั้นผมก็รู้สึกว่าจะระลึกถึงความหลังนะฮะผม นี่เทเรซ่าเคยมาอยู่ที่นี่แล้วก็เก็บไอหินประหลาดอะไรสักอย่างหนึ่ง ดูเหมือนว่ามันจะต้องสำคัญมากแน่ๆ คุณจำไอ้ที่คนมันบอกว่าให้ตามหาคนใช่ไหม เนี่ยแหละครับผม คือเขาได้มาเจอเพื่อนของเขาได้มานอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ แต่ทันใดนั่นเอง ด้วยความโศกเศร้าอะไรสักอย่างของเขานะครับผม ทำให้เขากลายเป็นปีศาจและมาโจมตีเรา เราก็เลยต้องฆ่าเขา แล้วผมบอกตามตรงอ่ะ ผมไม่อยากทำร้ายเขาเลย เขาดูน่าสงสาร แต่ก็ไม่ได้อ่ะ เขาเป็นปีศาจไปแล้วอ่ะ เราต้องฆ่าเขาโดยที่ไอ้ skill ไอ้เนี่ย มันคือ warp ครับ เห็นตีอย่างนี้ครับผม ตีแต่ละทีนี่ผมร้องได้เลยนะเล่นเอาขวดยาผมเกือบหมดอ่ะ โดยที่phase 2ของมันนะครับผม มันก็จะยัดรวมเลยฮะ ทั้งมีวงเวท ตีแรง อึด แล้วก็ warp ได้อีก โอ้โห ครบรสชาติจริงๆเลยคนนี้ แต่ก็ไม่คานามือผมเท่าไหร่ผมฆ่ามันได้
ก่อนนะ คุณเห็นในคลิปมันสบายสิ ผมเล่นทีเดียวฆ่ามันได้ แต่ความจริงผมตายไป10กว่ารอบอะครับผมไม่อยากจะโม้ เฮ้ย ไอตัวนี้อย่าได้เจอกันอีกเลย แล้วมันก็ได้ drop นาฬิกาทรายมาครับผม เหมือนว่าจะเป็นไอเทมสำคัญ หลังจากที่ฆ่าบอสอะไรเสร็จผมก็ได้กลับมารวมทีมนะฮะผม โอ้ยถือว่าเหนื่อยมากเลย ในขณะที่กำลังฝอยกันอยู่นั่นเอง เอาอีกแล้วเหรอ ผมหลอนอีกแล้วนะครับผม แล้วผมก็ได้มาขึ้นรถมาเพื่อจะไปทำภารกิจต่อไป